เพื่อนสวัสดีค่ะนี่แหละค่ะถ้าอากาศดีเนาะจะเป็น summer เยอรมนีเนาะจ้ะตรงนี้ก็จะเป็นสะพาน สร้างจากไม้นะคะเพื่อนๆระยะประมาณ สามร้อยเมตรเนาะจ้ะเพื่อนๆบ่ถึงครึ่งกิโลนะจ๊ะ บรรยากาศตรงนี้จ้ะจะเป็นแม่น้ำนะคะ จะเพื่อนๆตรงจุดเนาะจ้ะ ที่น้ำพักผ่อนอยู่เนาะค่ะเพื่อนๆคือแบบ เอาห่อกาแฟแล้วก็น้ำเปล่าแล้วก็แอปเปิลนะคะเพื่อนๆพอดีมาเจอต้นแอปเปิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ เป็นแอปเปิลอ่า ที่อ่าเกิดตามป่าด้วยจ้ะเพื่อนๆแนะนำจะเอากองหลังให้เบิ่ง นี่จ้ะ อืม เก็บไปอันดองเนาะจ้ะเพื่อนๆแล้วก็ กินกับพริกเกลือกำลังพอดีเลยจ้ะ เฮ็ดน้ำพริกเปรี้ยวๆจ้ะเพื่อนๆรสชาตินี่แหละจ้ะที่ตามหา นี่แหละค่ะผลไม้ป่าจะประมาณนี้นะคะมันจะออกเปรี้ยวๆ ปั่นจักรยานมาไกลนะคะเพื่อนๆนี่จ้ะ แต่น้ำบ่หูว่าพันธุ์หยังนะคะเดี๋ยวจะลอง เก็บมาชิมเบิ่งจ้ะ ลูกขนาดนี้นะจ๊ะเพื่อนๆถ้าอยู่ไกลๆนะคะ แต่ว่ามันไกลจ้ะมองนี้ แล้วน้ำจะชิมเบิ่งด้วยจ้ะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงนะคะ แล้วน้ำจะเก็บไปจักประมาณหาหกลูกจ้ะเพื่อนๆเอาไป ไปถ้ากินกับไอ้พริกเกลือจ้ะ รสชาติแบบนี้มากอยู่จ้ะมันมันออกเปรี้ยวๆนะคะ ตัวเขียวๆแห้งๆสิเปรี้ยวแห้งเลยจ้ะ เราเก็บในน้ำกับ ต้องใส่สองมือนะคะเก็บ เดี๋ยวด้วยจ้ะเพื่อนๆหาเทคนิคก่อน จะเอาไปจัก พ่อเจ้าของกินกับน้ำพริกนะคะ อยากเอาไปดองอยู่จ้ะเพื่อนๆแต่ว่า บ่กล้าเก็บไปหลายปานใดจ้ะ